สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุดการเรียนรู้ Database ด้วยตัวเองนะครับสำหรับขั้นตอนนี้ครับเราก็จะทำความรู้จักในเรื่องของสัญลักษณ์นะครับที่มีอยู่ภายใน E R diagram นะครับซึ่งก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ E R model นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปทำความรู้จักในเรื่องของสัญลักษณ์แต่ละตัวนะครับว่ามีความหมายยังไง แล้วก็ประเภทของสัญลักษณ์ที่เราสามารถที่จะพบเห็นได้ภายใน E R model นั้นนะครับมีสัญลักษณ์ที่ใช้ในการออกแบบระบบงานฐานข้อมูลนะครับรวมทั้งความหมายกี่ประเภทนะครับในขั้นตอนนี้เราก็จะมาเกริ่นนำเบื้องต้นนะครับในส่วนของสัญลักษณ์ของ E R model ซึ่งเราสามารถที่จะพบเห็นและสามารถที่จะนำเอามาใช้ในการออกแบบระบบงานฐานข้อมูลนะครับซึ่งก็จะเป็นการออกแบบฐานข้อมูลด้วยตัวเองนะครับ ครับ Entity หรือว่าบุคคลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอยู่ภายในระบบงานฐานข้อมูลก็จะใช้สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ สามารถที่จะมี entity ที่เป็นลักษณะของ weakly entity นะครับหรือ entity on air ก็คือมีสี่เหลี่ยมซ้อนกัน สอง สี่เหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างนะครับว่ามีความหมายยังไง แล้วก็เอาไปใช้ในการทำงานยังไงนะครับ ในเรื่องของการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง entity ก็ใช้สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมเปียกปูนนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะพบเห็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมความสัมพันธ์หรือว่า relationship ตัวนี้นะครับ ซึ่งประเภทของ relationship ก็จะมี หลากหลายรูปแบบเราก็จะเรียนรู้กันทั้งหมดนะครับภายในวิดีโอ training ชุดนี้นะครับ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่มี สอง สี่เหลี่ยมซ้อนกันมีความหมายยังไงนะครับ นอกจากนี้ครับสัญลักษณ์เส้นขีดและวงรีนะครับก็คือ attribute นะครับซึ่ง attribute ก็มีอยู่ หก ประเภท เราก็จะมาทำความรู้จักกับ attribute ทั้งหมดที่มีอยู่ภายในระบบงานฐานข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ key attribute นะครับ multi value attribute ที่เป็นวงรีซ้อนกัน สอง วงนะครับหรือ attribute ที่สามารถที่จะแยกย่อยค่าออกไปได้อีกก็คือ composite attribute หรือ attribute ที่เป็นลักษณะของเส้นไข่ปลาหรือ derivate attribute นะครับ รวมทั้งในเรื่องของการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง entity นะครับซึ่งเราก็จะใช้สัญลักษณ์ของ relationship นะครับเราจะมาทำความรู้จักในเรื่องของการเชื่อมความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็น one to one นะครับ one to many และ many to many นะครับสำหรับการเชื่อมความสัมพันธ์ของ entity ซึ่งเมื่อเราทำความเข้าใจแล้วเราก็สามารถที่จะนำเอาสัญลักษณ์ต่างๆ มาเขียนออกแบบระบบงานฐานข้อมูลเบื้องต้นได้นั่นเองครับ ขอบคุณครับ